สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับไม้นะครับแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พี่โต้งลงมานี่ก่อน ของพี่คันนี้พี่ของพี่คันนี้พี่
เฮ้ย
คันนี้พี่ไม่ใช่คันนี้ที่จองไว้ไม่ใช่คันนี้ลงมา สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งครับพบกับไม้วีคูครับ
สวัสดีครับโต้งบูดเบลสครับและนี่คือ 69er
นะหลังจากคราวที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องการจองรถใช่ไหมพี่โต้งวันนี้เรามาถ่ายคลิปเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ การรับรถผมเนี่ยมีประสบการณ์เจ็บช้ำน้ำใจมากกับการรับรถคันเก่า อ่ะวันนี้ก็เลยแบบว่าเอ้ยวันรับรถตอนแรกคิดแบบ ตอนแรกอยากจะถ่ายเป็นบล็อกปกติแต่คิดว่าจริงๆมันไม่ได้ประโยชน์คิดว่าถ้าเกิดเราทำเทป วิธีการรับรถที่ถูกต้องว่า
ครับ
คุณจะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างอะไรที่คุณจะต้องระวังบ้างก่อนที่คุณจะเซ็นแกลกไปเพราะคุณเซ็นปุ๊บทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่
ก็เลยอาศัยคุณไม้อีกแล้วครับขอบคุณมาก
นะครับเนาะก็ต้องพูดถึงการตรวจรับรถก่อนคุณผู้ชมคร่าวๆเลยพี่โต้งผมพามาอย่างวันนี้พี่โต้งจองคันนี้ไป Subaru
ตั้งแต่ทำ YouTube มาเป็นคลิปที่กูใช้เงินเยอะมากที่สุดแล้วคลิปนี้
โอ้หวดรถใหม่เลยนะครับก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยกับ Subaru บางนา House of Subaru นะครับแล้วก็เป็นโชว์รูมของทางพี่บอยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่บอยครับ
Subaru บางนาแล้วก็พี่โต้งจองรถกับทางนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันวันนี้เรารับรถละนะครับว่าต้องมาดูอะไรกันบ้างคุณผู้ชมอย่างแรกเลยอันนี้นะครับผมจะเล่าคร่าวๆพี่โต้งให้คุณผู้ชมเขาพอเป็นไอเดียไม่ได้ว่าเจาะจงเฉพาะ Subaru
อ่ะ
ก็จะเปิดดูก่อนนะครับภายในห้องเครื่องแล้วก็เช็คเรื่องระบบของของเหลวต่างๆเช็คด้วยสายตาคร่าวๆนะครับว่ามันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยดีนะครับเติมน้ำมาให้เรียบร้อยไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญ อันตรายที่สุดอย่างหนึ่งต้องเช็คเครื่องเย็นๆนะครับยังไม่ได้สตาร์ทเนี่ยดึงมาดูเลยน้ำมันเครื่อง โอเคนะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไป
ก็อยู่ในจุดที่เขา mark เอาไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อยู่ในจุดที่เขา mark เพราะว่าบางทีถ้าน้ำมันเครื่องมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวทำให้มีปัญหาในการขับขี่ได้แน่นอนก็คร่าวๆเช็คเรื่องของเหลวนะครับไอ้ภายนอกนะครับก็แน่นอนเช็คเรื่องริ้วรอยดูรถรอบๆเอ้ยมันมีริ้วรอยขีดข่วนอะไรไหมนะครับเนาะแล้วก็เรื่องของยางเดี๋ยวเราต้องเข้ามาเช็คลมยางต้องมาวัดว่ายางในลมยางเหมาะสมหรือเปล่า คือบางทีแข็งไปไม่เป็นไรพี่โต้งอ่อนไปกับขับไปยางแม่งแตก อันนี้อันตรายนะครับแต่ดูด้วยสายตาเนี่ยเดี๋ยวต้องเติมลมอาจจะต้องเติมลมทีนี้เติมเท่าไหร่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของรายละเอียดก็สามารถเปิดเช็คได้พี่โต้งเปิดเช็คได้นะครับว่า
อันนี้มันมีทุกคันอยู่แล้วไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็
มีทุกคันมีทุกคัน
นี้
นะครับมีทุกคันนะครับอันนี้คือ interior คร่าวๆด้านนอกก็คือเช็คริ้วรอยนะครับดูเรื่องลมยางดูเรื่องความเรียบร้อยของของเหลวภายในห้องเครื่องนะครับอาจจะมีเช็คอ่านระบบพวกที่เป็นฝากระโปรงไฟฟ้า ว่ามันเปิดใช้งานได้ปกตินะครับก็คือเช็คระบบ
ครับ
ทั้งหมดว่าสามารถใช้งานได้ปกติ
คือ เชื่อว่าทุกคนน่ะน่าจะทำการบ้านเกี่ยวกับรถที่ตัวเองจะซื้อมาอยู่แล้วก็จะรู้ว่า
ก็ต้องทำใช่ใช่
เอ๊ะคันนี้มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างให้คุณไล่เช็คฟังก์ชันแบบนั้นน่ะทุกอัน
ใช่ อันนี้คือคร่าวๆภายนอกเดี๋ยวให้เจ้าของรถเชิญเลยครับเดี๋ยวขึ้นข้างบนเลยด้านนู้นได้เลยพี่ด้านนู้นได้เลยนะครับ
อ๋อครับ
ขออนุญาตนะครับเจ้าของรถ นะฮะ
ตูด ตูดแรกของรถคันใหม่ว่ะ
โอเค
อ่า
เดี๋ยวเราจะไม่ปิดฝากระโปรงคุณผู้ชมเพราะเดี๋ยวเราถ่ายเสร็จพี่โต้งเขาจัดของเสริมมาเพิ่มอีก
ครับ
ดีพูดถึงของเสริมอีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมจะต้องเช็คนะครับใบจอง
อืม
ของแถมที่ตกลงกันไว้ว่าจะมีอะไรบ้าง
อืม
เอามานั่งเช็คเลยนะครับว่าเขาแถมตามที่บอกเราหรือเปล่า
เช่นฟิล์ม
มีฟิล์มสครับเพลทเคลือบแก้วอะไรไหม
ฟิล์มปกติทั่วไปเนี่ยมันจะมียี่ห้อแปะไหม
มี
มันจะมีอยู่ตามมุมตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันจะมีครับมันจะมีอย่างของ VQ เนี่ยก็จะมีสติ๊กเกอร์บอกนะครับอยู่ที่มุมขวาด้านมุมซ้ายด้านบน
อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของใบรับประกัน
อืม
นะครับอาจจะเป็นบัตรแข็งหรือบัตรอ่อนแล้วแต่ต้องมีแต่ว่าของพี่โต้งอันนี้ยังไม่ได้ติด
อืม อืม
นะครับเดี๋ยวจะไปติดต่อติดในภายหลังเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าก็คือเช็คให้ละเอียดแหละว่าของแถมมาครบ
อืม เมื่อกี้ที่ผม ขัดเคลือบแก้วอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นมีแปะอยู่ข้างหลังแบบเป็น
มีโลโก้นะครับมีแบรนด์บอก
บอกอยู่ว่าทำมาจากที่ไหน
นี่ไงที่พี่โต้งถามผมเฮ้ยไม่เคลือบแก้วมันมีแบรนด์ด้วยเหรอ
อืม
มีคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ละเอียดนะครับว่าเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้หรือเปล่าโอเคอย่างแรกเลยคุณผู้ชม
อืม
เช็คก่อนเลยครับพี่โต้งสตาร์ทรถเลย ดูเลยไฟ engine ดับไหมนะครับซึ่งอันนี้ดับปกติ นะครับปกติแล้วเวลาสตาร์ทไฟ engine ต้องพอสักพักหนึ่งไฟ engine จะดับนะครับอันนี้ก็คือดับไปแล้วก็คืออันนี้คือปกติ
อืม
นะครับโอเคอันนี้คือจบดับเครื่องได้อันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดที่ผมให้ความสำคัญนะต่อมาเราก็เช็คนะครับระบบของพวงมาลัยดับได้เลยพี่โต้งดับได้เลยนะครับปกติดีก็เช็คในเรื่องของระบบพวงมาลัยต่างๆว่าฟังก์ชันใช้งานอะไรเป็นยังไงบ้างซึ่งพอดีว่าพี่โต้งใช้
จับเลย จับเลยจับแล้ว อืม
Forester EyeSight อันนี้คือคลิปหน้าเนอะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดเรื่อง
อืม
EyeSight กันนะครับก็ดูเรื่องระบบต่างๆของมันว่าใช้งานได้ปกติไหม
ซึ่งอันนี้คุณจะต้องใช้เวลานะเพราะว่าคุณจะต้องสตาร์ทรถเปิดจอแล้วก็นั่งเปิดวิทยุไล่ทุกให้ฟังก์ชันให้ครบเหมือนเวลาคุณซื้อมือถืออะแบบคุณเช็คอะไรบ้างของมันคุณทำแบบนั้น
ใช่ ไปลองกัน ใช่ ต่อ มือถือแล้วต่อ Wi-Fi ได้ไหมลำโพงมีเสียงหรือเปล่าเหมือนกันนะครับก็ไล่เช็คไปว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยใช้งานได้ปกติกระจกกระเจิกนะครับทุกบานขึ้นลงได้ตามปกติ
อ่า อืม
คือต้องพูดแบบนี้เพราะว่ามันมี Eco Car อยู่แบรนด์หนึ่งกระจกมีปัญหา
อืม
ล็อตแรกเขาผลิตมาแล้วกระจกหลัง
อืม
เลื่อนแล้วมีปัญหาเนี่ยลูกค้าล็อตแรกก็ต้องกลับเข้าโรงงานไปเปลี่ยนซึ่งถ้าเกิดเช็คแต่แรกก็ไม่ต้องเสียเวลา2รอบทีนี้ก็โอเคเช็คเรื่องของฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับระบบแอร์แล้วก็เรื่องของวิทยุหน้าจอของเรา
อืม อืม อืม
นะครับว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า
อืม
นะครับนี่คือในส่วนของการเช็ครถที่เป็นในส่วนของด้านในอันนี้คือคร่าวๆ
อืม หลักๆก็คือคุณเช็คเรื่อง cosmetic ก็คือโดยรอบไม่บุบไม่มีสีที่มันหลุดหรือว่ามีสีอื่นมาติดหรืออะไรก็ตามแต่ให้มันดูแบบอยู่ในส่ภาพสมบูรณ์
ความสวยความงามความรอบ ใช
100% Cosmetic ด้านในดู ต่างๆ ไม่ใช่แบบแก๊ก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 หรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าทุกคนแม่งเข้าใจหมดแล้ว
ใช่ครับ
รายละเอียดต่างๆ
ฟังก์ชัน
ที่คุณจะต้องลงไปซึ่งรถแต่ละคันมีมากน้อยไม่เท่ากัน ถ้าอย่างคันนี้ฟังก์ชันมันเยอะคุณก็ต้องนั่งค่อยๆดูไป
ครับ
ซึ่งศูนย์ส่วนใหญ่มันเป็นสิทธิ์ของคุณอะรถคุณไงคุณ
ใช่ใช่รถของเรา
อืม
นะครับเราก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยอ้ออีกอย่างหนึ่งผมเกือบลืมต้องเช็คด้วยเพราะเดี๋ยวเขาจะมีอันนี้เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราซื้อสดเราก็จะได้เล่มทะเบียนมาเลย
อืม
นะครับหรือถ้าเราซื้อผ่อนเราก็จะได้สำเนาเช็คให้ถูกต้องคือเลขตัวถังพี่โต้งให้มันตรงกับคู่มือจดทะเบียนอันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากเพราะมันเป็นหลักฐานทางกฎหมายด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเช็คด้วยประมาณนี้
อืม นี่อย่างอันเนี้ยอย่างที่พูดไปว่าไม่ว่าจะเป็นฟิล์มหรือเคลือบแก้วเนี่ยเขาก็จะมีเซรามิก plus ไบโลนา made in Japan มันเป็นสิ่งที่เขาเขียนรายละเอียดทุกอย่างไว้ในใบจองอยู่แล้ว ก็คุณตรวจเช็คได้ เขาควรจะมีให้คุณด้วย
ใช่นะครับหรือจะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆอะไรที่มันติดเข้ามาเนี่ยไอ้พวกที่มันมีใบรับประกันเนี่ยเราก็เช็คให้ครบซึ่งส่วนมากมันอยู่ในเก๊ะพี่โต้งนะครับก็จะมีให้อยู่แล้ว
อืม ก็ที่เราพูดไปมันจะเป็นภาพรวมๆเช็คเรื่องของความสวยงามความเรียบร้อยของงานแต่ที่จริงๆแล้วอ่ะเวลาที่คุณมารับเนี่ยแล้วมันใช้รายละเอียดค่อนข้างเยอะเพราะว่ารถแต่ละคันรายละเอียดมันแตกต่างกันนะคุณต้องใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะแบบเช็คให้ครบครับถึงแม้ว่ามันจะนานแต่คุณเช็คให้ครบเพราะว่ามันเป็นงานของคุณ
อืม อืม ใช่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  ครับ อย่าใจร้อนและอย่าตื่นเต้นนะครับ
คนส่วนเนี่ยผมมา
ทั้งเรื่องตัวรถเองพี่โต้งและเรื่องเอกสารทุกอย่างเนี่ยมันต้องใจเย็นๆค่อยๆดูนะครับไม่ต้องรีบโชว์รูมไม่ได้หนีเราไปไหนอยู่แล้วทีนี้ผมมีเรื่องอยากจะเล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งซึ่งเพื่อนผมเจอมานะครับคือเพื่อนผมเนี่ยไปดูรถเสร็จแล้วก็ชอบมากก็ทดลองนั่งก็ถ่ายรูปอะไรกันไปเยอะแยะมากมายนะครับแล้วรูปรูปหนึ่งที่ติดไปพี่โต้งคือรูปของเลขตัวถัง
อืม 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 อืม
ติดไปเฉยเลยนะครับถึงเวลาวันรับรถ
คืออันนั้นก็คือถ่ายรถคันที่ไปดูที่ศูนย์
คันโชว์ใช่
เป็นรถจอดโชว์อย่างเงี้ยแหละ
รถโชว์ ใช่นะครับเป็นรถตัวโชว์
อืม
นะทีนี้พอวันรับรถมันก็ดันเอ๊ะทำไมรถคันนี้มันมีรอยเหมือนที่เราเคยเห็นนะครับเซลล์ก็บอกโอ๊ยมันเป็นอย่างนี้ทุกคันแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาปั๊บเอ๊ะทำไมเลขชัสซีเลขเดียวกันบิงโกเอารถตัวโชว์มาให้ลูกค้านะครับอันนี้เป็น detail เล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นเหตุการณ์จริงที่เพื่อนผมเจอมา
เป็น detail เล็กแต่เรื่องมันไม่เล็ก
เรื่องใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ในส่วนของการรับรถก็เป็นเนื้อหาเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆฝากกันไว้เหมือนเดิมคุณผู้ชมใครที่มีข้อมูลที่เจาะลึกนะครับกับรถที่การรับรถนะครับคันใหม่ก็สามารถนำมาแชร์กับพวกเราได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์
อืม
Subscribe ให้พี่ชายผมด้วยผม
เฮ้ยไม้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับยินดีครับ
มา ช่วยเหลือตั้งแต่ก่อนแบบว่าก่อนที่คือตอนแรกก็ตัดสินใจไม่ถูกเว้ยว่าซื้อหรือไม่ซื้อโดนหรือไม่โดนจนไม้มันป้ายยาบอกพี่ยังไงก็ต้อง
ก็ผมใช้งานจริงอ่ะแต่เดี๋ยวเทปหน้าผมจะพาคุณจริงๆผมขายฟิล์มผมจะพาพี่โต้งไปติดฟิล์ม
ต้องติดฟิล์มเพราะว่า
แล้วเดี๋ยวจะติดแบบไหนยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ต้องกูต้องทนใสๆไปสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวนะให้เดี๋ยวผมรีบนะให้คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเทปหน้าเจอกันวันนี้ไมวี่ครู
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งขอบคุณมากไม้วีคูครับ
นะครับไปก่อน สวัสดีครับ
ตรงบูดาเปสต์ครับ